กัมพูชาระอุ หลักฐานชัด กองกำลังติดอาวุธแน่นรอบบ้านสมเด็จฮุนเซนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาวุธหนักจากในฐาน BHQ เตรียมพร้อมเต็มขั้น พร้อมรับคำสั่งทันที หากเขมรแข็งข้อ มีรายงานข่าวลือและการวิเคราะห์จากแหล่งข่าวหลายสำนักยืนยันตรงกันในช่วงที่ผ่านมาว่า ฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีและประธานวุฒิสภากัมพูชา กำลังเผชิญแรงกดดันภายในอย่างหนัก ทั้งจากฝ่ายการเมืองและกระแสต่อต้านที่เริ่มขยายตัวไม่หยุด และยังมีความกังวลเกี่ยวกับการถูกโค่นล้มอำนาจ หรือการประท้วงที่อาจบานปลาย จนเจ้าตัวต้องสั่งการให้กองกำลังทหาร เข้ามาตรึงกำลังพื้นที่รอบบ้านพักอย่างเข้มงวด มีรายงานถึงการนำรถถังและยุทโธปกรณ์จากหน่วย BHQ มาประจำการรอบบ้านเตรียมการอารักขาเต็มรูปแบบ พร้อมกันนั้น นอกจากกำลังทหารแล้วยังมีรายงานว่าภายในพื้นที่ มีการติดตั้งเสาสัญญาณและสถานีโทรทัศน์ขนาดเล็ก เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือการสื่อสารหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน และดูเหมือนทั้งหมดนี้จะไม่ใช่ข่าวลืออีกต่อไป ล่าสุดในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ่าไอซ์ทับฟ้า อดีตนายทหารอากาศ ชื่อดังได้โพสต์คลิปในขณะที่กองกำลัง BHQ ยืนเฝ้าบ้านฮุนเซนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะเดียวกันฝั่งเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ก็ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจ พบอาวุธหนักจำนวนมากที่อ้างว่าถอนออกมาจากชายแดน แล้วนำมาประจำการที่ฐานของ BHQ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากบ้านฮุนเซน แม้ว่าการเปิดเผยของเพจดังจะพุ่งเป้าไปที่ประเด็น เขมรพยายามหลอกเจ้าหน้าที่ เอ โอ ที ว่านำอาวุธหนักมาเก็บไว้ที่ฐาน BHQ ตามข้อตกลงแล้ว แต่ในความเป็นจริงอาวุธเหล่านี้อาจจะอยู่ที่นี่มาตลอดไม่เคยเคลื่อนย้ายไปไหนเลย ซึ่งก็น่าสนใจว่าทำไมต้องย้ายมาไว้ที่หน่วย BHQ ที่มีหน้าที่หลักๆ คือ ปกป้องฮุนเซน แต่แม้จะไม่ใช่การย้ายเข้าฐาน BHQ ก็ทำให้รู้ว่าฐานนี้มีอาวุธหนักไม่ต่างจากกองทัพเขมร เหมือนกับเป็นสัญญาณให้รู้ว่า BHQ กับกองทัพกัมพูชามีศักยภาพไม่ต่างกัน และทางด้านเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ได้เปิดเผยข้อมูลอีกด้วยว่า รายงานที่ สอง การถอนกำลังของกัมพูชา สามถึงสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า อาวุธถูกถอนมาที่กองบัญชาการหน่วย BHQ ตาขะเมา ประเทศสแกมโบเดีย เนื่องจากไม่ปรากฏภาพถ่ายชุดอื่นนอกเหนือจากภาพถ่ายที่ทางทหารกัมพูชาเผยแพร่อย่างเป็นทางการ จึงไม่สามารถหาต้นทางจุดรวมพล และเส้นทางการเดินทางของกำลังพลเขมรในครั้งนี้ได้ โดยคาดว่ากัมพูชามีเจตนาในการสับขาหลอกในหลายประเด็น อย่างไรก็ดี ได้ทำการตรวจพิสูจน์ภาพถ่ายที่ฝ่ายกัมพูชา ได้ทำการโพสต์ลงโซเชียล จนพบขบวนปืนรถจรวดหลายลำกล้องแบบ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ถูกจอดในบริเวณกองบัญชาการองครักษ์พิทักษ์สมเด็จจากนรกฮุนเซน และครอบครัว BHQ ซึ่งค่ายนี้ตั้งอยู่ที่ตาขะเมา ทางใต้ของพนมเปญแทบจะใจกลางเมืองเลยทีเดียว พื้นที่ภายในค่อนข้างแน่นไปด้วยอาคาร รถ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ จอดอยู่ริมถนนฝั่งตะวันตกภายในค่าย BHQ ที่ตาขะเมา โดยในภาพจะเห็นเป็นพื้นที่ถนนคอนกรีตและมีต้นไม้ร่มรื่นอยู่เบื้องหลัง มีอาคารจอดรถบรรทุก และอีกฝั่งเป็นอาคารจอดรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ ฝั่งอาคารจอดรถของเจ้าหน้าที่มีอาคารสำนักงานเรียงรายเป็นแนวยาว ขอบถนนมีต้นนกเข็มเป็นแนวยาวเช่นกัน ซึ่งตรงกับในภาพที่เจ้าหน้าที่ เอ โอ ที กำลังตรวจสอบเอกสารกับทหารกัมพูชา ทั้งหมดยืนอยู่บนถนน ระหว่างอาคารจอดรถเจ้าหน้าที่และอาคารจอดรถบรรทุก โดยบนถนนฝ่ายกัมพูชาได้นำเอารถจรวดหลายลำกล้องแบบ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ตลอดจนรถบรรทุกสนับสนุนมาจอดเรียงกันเป็นแนวยาว เบื้องหลังมีต้นไม้ร่มรื่น ตรงกับในภาพ ส่วนภาพสุดท้ายคือภาพอาคารที่อยู่หัวมุมแรก ก่อนที่จะเลี้ยวซ้าย และรถบรรทุกจะจอดเรียงกัน ซึ่งในภาพคณะ เอ โอ ที กำลังเดินเข้าไปตรวจพื้นที่ การตรวจพิสูจน์ภาพทำได้หลากหลายวิธีแต่ไม่สามารถเปิดเผยวิธีได้ ขอยืนยันว่า ภาพนี้ถูกถ่ายจากกองบัญชาการหน่วยปืนใหญ่ พิกัด สิบเอ็ดจุดสี่ห้าเก้าเจ็ดศูนย์สี่หก หนึ่งศูนย์สี่จุดเก้าหกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ปลไม่สามารถยืนยันได้ว่าขบวนรถจรวดหลายลำกล้องชุดนี้ ถูกเคลื่อนย้ายออกมาจากชายแดนจริงหรือไม่ หรือเป็นการนำรถส่วนอื่นมาทำทีจอดให้ เอ โอ ที ตรวจ ถึงอย่างไรก็ดี เมื่อเราสังเกตจากภาพของการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ เอ โอ ที ในภาพอื่นๆ พบภาพที่คล้ายมีการตัวเลขใหม่ รวมถึงหมายเลขของรถคันต่างๆ ก็ต้องดูความเป็นกลางของ เอ โอ ที ต่อไปครับ ซึ่งจากข้อมูลและคลิปที่หลุดออกมานี้ สะท้อนชัดว่าฮุนเซนกำลังกลัวโดนโจมตี แต่ไม่ใช่จากฝ่ายไทย แต่ฝ่ายผู้มีอำนาจในประเทศซะมากกว่า การตรึงกำลังเข้มรอบบ้านและอาวุธหนักในฐานองครักษ์ คือสัญญาณเตือนชัดว่า ระเบิดเวลาทางอำนาจของกัมพูชากำลังเริ่มนับถอยหลังแล้วครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม